สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ให้การสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณาและช่วยสนับสนุนโดยการสมัครสมาชิกสำหรับคนที่เป็นสมาชิกสามารถดูล่วงหน้าได้3ตอนต่อวันวิธีการสมัครก็ง่ายๆครับกดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้นะครับสมัครมากันเยอะๆนะครับเราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค4ภาค5เลยนะครับ เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
หลังจากเข้าไปในเต็นท์แล้วพยัคฆ์ขาวไต้เห้าและหัวอยู่เห้าก็มองหน้ากันพยัคฆ์ขาวไต้เห้าพยักหน้าหัวอยู่เห้าดูสงบมากและไม่ตื่นตระหนกอะไรเลยเขาอายุแค่ 19-20 ปีจริงๆเหรอหายากจริงๆที่ใครสักคนจะสงบนิ่งได้แม้จะมีความรับผิดชอบสูงบนบ่าของเขาก็ตาม พยัคฆ์ขาวไต้เห้าพยักหน้าให้หัวอยู่เห้ารับทราบเขาเช่นเดียวกับที่เขารู้สึกกลัว หัวอยู่เห้าก็พยักหน้าเพื่อส่งสัญญาณว่าเขาพร้อม เราจะทำตามแผนพยัคฆ์ขาวไต้เห้าพูดและภารกิจก็เริ่มต้นขึ้น ผู้บัญชาการทั้งหมดของกองทัพวิญญาจารย์ได้เคลื่อนตัวออกไปทันทีและเคลื่อนกองกำลังของพวกเขาไต้เห้าเดินไปข้างหน้าหัวอยู่เห้าและยกมือขวาขึ้นก่อนที่จะกดลงบนไหล่ของหัวอยู่เห้าเขาพูดว่าเจ้าเป็นอย่างไรบ้างอยู่เห้าเจ้าพร้อมหรือยัง หัวอยู่เห้าพยักหน้าเล็กน้อยข้าพร้อมแล้วไต้เห้าสูดหายใจเข้าลึกๆและพูดว่า เรากำลังเริ่มต้นที่นี่เราจะออกเดินทางในอีก15 นาที เรางั้นเหรอหัวอยู่เห้าสงสัยเล็กน้อยในขณะที่เขามองไปที่ไต้เห้าไต้เห้าพยักหน้าใช่เราแม้ว่าการฝึกฝนของข้าจะไม่ดีที่สุดในกองทัพแต่ข้าจะส่งเจ้าขึ้นไปในอากาศเป็นการส่วนตัวเพื่อเก็บความลับไม่ต้องกังวล ข้ามีเครื่องมือวิญญาณประเภทบินระดับ7เพื่อช่วยข้าคงจะดีสำหรับข้าที่จะส่งเจ้าขึ้นไปในอากาศ 5,000 เมตรแต่ทว่าข้าเป็นแม่ทัพใหญ่ของ3กองทัพหลังจากที่ข้าส่งเจ้าขึ้นไปบนท้องฟ้าแล้วข้าก็จะต้องกลับไปนำกองทัพข้าจะสั่งให้กองทัพวิญญาจารย์โจมตีเป็นเวลาประมาณ1ชั่วโมงเจ้าต้องทำภารกิจให้สำเร็จภายในกรอบเวลานี้ยังคงเป็นคำแนะนำเดิมปลอดภัยไว้ก่อนตราบใดที่เจ้าสามารถกลับมาอย่างปลอดภัยเจ้าได้ทำหน้าที่ของเจ้าแล้ว ตกลง หลังจากที่หัวอยู่ห้าวตกลงเขาก็เดินไปที่ที่นั่งใกล้ๆและนั่งลงอย่างเงียบๆเพื่อรอเวลาที่จะมาถึง พยัคฆ์ขาวไต้เห้าเดินออกจากเต็นท์และเฝ้าดูกองทัพวิญญาจารย์ที่จัดรูปแบบทีม รอยยิ้มขี้เล่นปรากฏขึ้นที่ริมฝีปากของหัวอยู่เห้า ส่งข้าขึ้นไปบนท้องฟ้าเป็นการส่วนตัวงั้นเหรอ นั่นไม่ใช่ความคิดที่ไม่ดี หากเป็นกรณีนี้ผลกระทบจะดีเกินคาดมาก ไม่ว่าจะอยู่หรือตาย แผนของคืนนี้ดูเหมือนจะสมบูรณ์แบบมากขึ้น ถังโอโถงเฝ้าดูหัวอยู่ห้าวต่อไป และพยายามจับรอยยิ้มของเขา เมื่อเห็นรอยยิ้มของเขาหัวใจของเธอก็สั่นสะท้าน ผู้ชายคนนี้กำลังคิดอะไรอยู่ ในเวลาเช่นนี้ เขาจะยังยิ้มได้อย่างไร รอยยิ้มของเขาก็เช่นกัน อีก15 นาทีผ่านไป ไต้โรลี่รีบเข้ามาจากข้างนอก ทุกคน แม่ทัพใหญ่สั่งให้พวกท่านเตรียมตัวให้พร้อม ทุกคนจากโรงเรียนซือไหลเคอร์ลุกขึ้น และเดินออกจากเต็นท์ไต้โรลี่ตั้งใจล่าช้าและรอหัวอยู่เฮ้าก่อนที่จะออกจากเต็นท์พร้อมกับเขาเขากระซิบว่า พี่ชาย ท่านกำลังทำอะไรอยู่คืนนี้ ท่านจะทำอะไร หัวอยู่เฮ้ารู้สึกอบอุ่นเมื่อได้ยินไต้หลัวลี่เรียกเขาว่าพี่ชาย เขาตบไหล่แล้วตอบว่าไม่มีอะไรไม่ต้องห่วง ทุกอย่างจะเรียบร้อย ไต้หลัวลี่ปิดริมฝีปากของเขาได้พูดว่า พี่ชายอย่าตกอยู่ในอันตรายใดๆ ข้าหวังว่าท่านจะกลับมาและนำทางข้าต่อไป มีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นมากเกินไปในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมานี้ ข้าไม่มีเวลาไปหาท่าน เมื่อท่านกลับมา ข้าจะไปหาท่าน และท่านสามารถสอนข้าได้ หลังจากนั้นท่านต้องบอกข้าด้วยว่าทำไมท่านถึงจากไปอย่างกระทันหันในวันนั้น หลังจากที่ท่านจากไป ท่านไม่รู้ว่าข้ากังวลแค่ไหน ข้าคิดว่าจักรวรรดิตะวันจันทรา หัวหยงเฮากระตุกและตอบว่าทำไมเจ้าถึงไม่มั่นใจในตัวข้าเลย ไต้หลัวลี่ตอบว่าไม่ใช่อย่างนั้น เป็นเพียงว่าศัตรูของเราแข็งแกร่งเกินไป หัวอยู่เฮาตอบว่าหลัวลี่จำไว้นะ ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ในโลกนี้ ไต้หลัวลี่ตกตะลึงครู่หนึ่งก่อนจะพยักหน้าหนักแน่น เขาได้เรียนรู้หลายสิ่งหลายอย่างเกี่ยวกับหัวอยู่เฮาจากซูจิวจิวและไต้เย่เหิงในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา ใช่ ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ในโลกนี้ พี่ชายของเขาเป็นข้อพิสูจน์ที่ดีต่อคำกล่าวนั้น เมื่อพี่ชายของเขามีวงแหวนเพียง2 วง เขาได้เข้าแข่งขันในทัวร์นาเมนต์การแข่งขันวิญญาจารย์ระหว่างสถาบันระดับสูงกับรุ่นพี่ของเขาจากร้านด้านใน เขายังพลิกสถานการณ์ในนาทีสุดท้ายและรักษาเกียรติของโรงเรียนซือไหลเคอร์ไว้ได้ แม้ว่าไต้เย่เหิงจะเป็นจักรพรรดิวิญญาณในตอนนั้น แต่เขาก็อดไม่ได้ที่จะชมหัวอยู่เฮาเมื่อพูดถึงเขานั่นคือเมื่อ6 ปีที่แล้ว หัวอยู่เฮาเป็นวิญญาจารย์2 วงเมื่อ6 ปีที่แล้ว ขณะที่ไต้เย่เหิงเป็นจักรพรรดิวิญญาณ6 วงแหวน ตอนนี้6 ปีต่อมาไต้เย่เหิงเป็นมหาปราชญ์วิญญาณแล้ว แต่ถ้าว่าหัวอยู่เฮาก็เป็นมหาปราชญ์วิญญาณ7 วงแหวนด้วย เขายังครอบครองวิญญาณยุทธคู่ ใต้เย่เหิงยังบอกใต้หลัวลี่ว่าหัวอยู่เฮาจะเป็นปรมาจารย์สาราเทพสมุทรในอนาคตแม้ว่าใต้หลัวลี่จะไม่ได้รู้สึกใกล้ชิดกับใต้เย่เหิงและใต้หัวบินแต่เขาก็ยังเคารพพี่ชายทั้งสองของเขา เขาอิจฉาที่พวกเขาสามารถเข้ามาเรียนที่โรงเรียนซือไดเคอร์เพื่อเรียนรู้ได้แต่ทว่าความสามารถของพวกเขาทั้งสองดูอ่อนแอเมื่อเปรียบเทียบกับหัวอยู่เฮาพี่ชายทั้งสามของเขาน่าจะเป็นวิญญาจารย์ที่ยอดเยี่ยมที่สุดในทวีปนี้ในอนาคต ใต้หลัวลี่อดไม่ได้ที่จะเคารพหัวอยู่เฮามากขึ้นหลังจากเรียนรู้เกี่ยวกับปาฏิหาริย์ทั้งหมดของเขาตอนนี้ท้องฟ้ากลายเป็นมืดสนิทแล้วพยัคฆ์ขาวลอยลงมาจากฟากฟ้าเห็นได้ชัดว่าเขาเพิ่งลงมาจากหอสังเกตการณ์ที่ซึ่งเขากำลังมองดูกองทัพวิญญาจารย์ที่กำลังเคลื่อนพลอยู่ หัวอยู่เฮาไปหาเขาและพยัคฆ์ขาวใต้เฮากล่าวว่า คนของเรากำลังเคลื่อนไหวแล้วอยู่เฮาเจ้าพร้อมหรือยัง หัวอยู่เฮาพยักหน้าเล็กน้อยและตอบว่าข้าพร้อม พยัคฆ์ขาวใต้เฮาพยักหน้าและตอบว่าเอาละเราจะดำเนินการทันทีขณะที่เขาพูดเขาหยิบเครื่องมือวิญญาณประเภทบินได้จากเครื่องมือวิญญาณประเภทคลังเก็บของของเขาแล้วสวมมันในฐานะที่เป็นราชทินานามพรหมยุทธ์มันยังคงสะดวกกว่ามากสำหรับเขาที่จะใช้เครื่องมือวิญญาณประเภทบินได้แม้ว่าเขาจะสามารถบินได้อย่างอิสระในอากาศมันง่ายกว่าสำหรับเขาที่จะช่วยหัวอยู่ห้าวขึ้นไปในอากาศด้วยความช่วยเหลือของเครื่องมือวิญญาณ หัวอยู่ห้าวก็เริ่มเตรียมตัวและสวมเครื่องมือวิญญาณประเภทบินของเขาเองไปกันเถอะ พยัคฆ์ขาวใต้เฮายืนอยู่ข้างหลังหัวอยู่เฮา พยัคฆ์ขาวใต้เฮาจับเขาไว้ใต้วงแขน พลังวิญญาณของเขาก็เพิ่มขึ้นและทั้งสองก็ลอยขึ้นไปในอากาศพวกเขาขึ้นไปบนท้องฟ้าเป็นเส้นตรง สายตาของหัวอยู่เฮาจับจ้องอยู่ที่ตำแหน่งเฉพาะบนพื้นในเวลานี้ดวงตาของเขาดูอ่อนโยนไม่ชัดและมีความรู้สึกโหยหา รู้สึกราวกับว่าเขาต้องการประทับทุกสิ่งที่เขาเห็นในหัวของเขาสายตาของถังโอถงก็ไม่ชัดเจนเช่นกันเธอไม่เคยเห็นการจ้องมองของผู้ชายที่ลึกซึ้งและมีอารมณ์มาก่อนภายในอารมณ์ทั้งหมดที่เขาประสบดูเหมือนจะมีความรกร้างอยู่อย่างหนึ่งมีบางอย่างไม่ถูกต้อง ไม่น่าเป็นไปได้ที่เขาจะมีโอกาสรอด 80% มันอาจจะไม่ถึง 50% ด้วยซ้ำ ในขณะนี้ถังอู่ถงเข้าใจทุกอย่างในที่สุดแต่ทว่าพยัคฆ์ขาวใต้เฮาก็บินสูงขึ้นไปในอากาศกับหัวอยู่เฮาแล้วในช่วงเวลาสั้นๆพวกเขาสามารถพุ่งขึ้นไปในอากาศได้มากกว่า 1,000 เมตรขณะที่พวกเขาพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า กองทหารวิญญาจารย์8กองถูกจัดวางไว้ในเวลาเดียวกันแม้ว่าพวกเขาจะอยู่ที่นั่นเพียงเพื่อหันเหความสนใจของศัตรูแต่วิญญาจารย์ของจักรวรรดิชิงหลัวเกือบทั้งหมดก็ถูกส่งไปเมื่อถึงเวลานั้นภารกิจจะต้องสำเร็จลุล่วง เจ้าโง่คนนี้ถังอู่ถงขมวดคิ้วแม้ว่าเธอไม่ต้องการยอมรับแต่เธอก็ทราบอย่างชัดเจนว่ามีโอกาสสูงที่หัวอยู่เฮาจะยังคงติดตามดูเทพเจ้าแห่งความตายเนื่องจากสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ เป็นไปได้ไหมที่บางคนจะละทิ้งชีวิตของเขาเพราะความสัมพันธ์กับคนรักเจ้านี่มันโง่จริงๆถังอูถงกำหมัดแน่นเธอรู้สึกหายใจไม่ออกราวกับว่าพลังพิเศษบางอย่างกำลังควบคุมความรู้สึกภายในสุดของเธอ ขณะที่ใต้เฮาปลดปล่อยพลังของเขาทุกอย่างด้านล่างเริ่มกลายเป็นภาพเบลอในที่สุดหัวอยู่เฮาก็เงยหน้าขึ้นเขาหยุดมองถังอูถงที่ไม่ชัดเจนแม้ว่าเธอจะไม่ใช่ตงเอ๋อแต่เธอก็ดูคล้ายกับตงเอ๋อมากคืนนี้ข้าจะปฏิบัติต่อเธอเหมือนตงเอ๋อเพราะข้าอาจไม่สามารถเอาชีวิตรอดจากการสอดแนมครั้งนี้ได้ รอยยิ้มเล็กน้อยปรากฏขึ้นบนใบหน้าของหัวอยู่เฮา ขณะที่เขาสัมผัสได้ถึงอุณหภูมิโดยรอบที่ต่ำพลังวิญญาณของเขาก็เริ่มหมุนเวียนเมื่อรัศมีของธาตุน้ำแข็งขั้นสูงเต็มร่างกายความหนาวเย็นภายนอกก็ไม่สามารถส่งผลกระทบต่อเขาได้เลย 1,000 เมตร 2,000 เมตร 3,000 เมตร หลังจากลอยขึ้นไปในอากาศ 3,000 เมตรอุณหภูมิภายนอกก็ลดลงอย่างมากแม้แต่พยัคฆ์ขาวใต้เห้าก็ยังช้าลงในขณะที่เขายังคงบินต่อไป อยู่เห้าเจ้ารู้สึกอย่างไงบ้างถ้าเจ้าไม่ค่อยสบายบอกข้าได้เราสามารถหยุดได้ ข้าสบายดีดำเนินการต่อไปได้ หัวอยู่เห้าตอบอย่างใจเย็น ไต้เห้าขมวดคิ้วจากน้ำเสียงของหัวอยู่เห้าเห็นได้ชัดว่าเขาสัมผัสได้ถึงความเฉยเมยและความเยือกเย็น เกิดอะไรขึ้นกับเขาอย่าบอกข้านะว่าเขากำลังประสบกับการเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์ในตอนนี้ เมื่อมองลงมาจากท้องฟ้าเห็นได้ชัดว่าวิญญาจารย์นับไม่ถ้วนได้บินขึ้นไปยังเทือกเขาโต้หมิงจากฐานทัพทหารของกองทัพภาคตะวันตก ผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดสวมเครื่องมือวิญญาณแบบบินได้แม้ว่าการปฏิบัติการจะร่วมกันดำเนินการโดยกองทหารวิญญาจารย์8กองแต่ก็มีวิญญาจารย์ที่เกี่ยวข้องเพียง 2,000 คนเท่านั้นพวกเขาส่วนใหญ่เป็นวิญญาจารย์4วงแหวนและ5วงแหวนและกระจัดกระจายอย่างกว้างขวางจากระยะไกลพวกเขากำลังคืบคลานไปทางเทือกเขาโต้หมิง มีราชทินานามพรหมยุทธ์ 2-3 คนในบรรดาวิญญาจารย์4วงแหวนและ5วงแหวนพวกเขาเป็นผู้บัญชาการหลักของปฏิบัติการนี้ แม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้โจมตีจริงๆพวกเขายังต้องทำให้ศัตรูรู้สึกว่าถูกคุกคามในเวลาเดียวกันพวกเขาต้องพยายามลดความสูญเสียให้น้อยที่สุดภายใต้สถานการณ์ดังกล่าวราชทินานามพรหมยุทธ์เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดเพื่อให้แน่ใจว่า การดำเนินการจะราบรื่นนอกจากนี้พวกเขาไม่ได้โจมตีใกล้กับยอดเขาหลักเทพเจ้าแห่งความตายไม่สามารถเข้าถึงพวกเขาได้แน่นอนว่ายังมีเครื่องมือวิญญาณที่น่าสะพรึงกลัวอื่นๆที่จักรวรรดิตะวันจันทราครอบครองซ่อนอยู่ในภูเขา หากปราศจากการสอดแนมที่แม่นยำทุกอย่างก็จะง่ายขึ้น จักรวรรดิตะวันจันทรากำลังกลั่นแกล้งจักรวรรดิชิงหลัวในแง่ของการขาดความสามารถในการสอดแนมเป็นการยากที่จะบอกว่าเครื่องมือวิญญาณที่พวกเขาติดตั้งในเทือกเขาโต้หมิงมีจำนวนเท่าใด ท้ายที่สุดแล้วจักรวรรดิชิงหลัวไม่มีการสอดแนมที่น่าเชื่อถือในความสูง 4,000 เมตรอุณหภูมิลดลงต่ำกว่าศูนย์มากและกำลังลดลงไปอีกทุกๆ 200-300 เมตรอุณหภูมิจะลดลงอีก 5-6 องศา หลังจาก 5,000 เมตรอุณหภูมิต่ำกว่าติดลบ100กว่าองศาเซลเซียสแท้จริงแล้วไม่มีสิ่งมีชีวิตใดที่สามารถอยู่รอดได้ในระดับความสูงเช่นนี้ยังเป็นเหตุผลว่าทำไมเครื่องมือวิญญาณสอดแนมทางอากาศในระดับสูงจึงไม่สามารถพัฒนาต่อไปได้ พยัคฆ์ขาวใต้เฮากำลังใช้พลังวิญญาณไปมากเมื่อหัวอยู่เฮาอยู่ใกล้กับร่างของพยัคฆ์ขาวใต้เฮา เขาสามารถสัมผัสได้ถึงพลังระเบิดและพลังวิญญาณอันยิ่งใหญ่จากเขาอย่างชัดเจน เหล่านี้เป็นคลื่นพลังวิญญาณจากราชทินานามพรหมยุทธ์พวกเขาแข็งแกร่งมาก ถ้าวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเขาไม่ได้มีดวงเนตรวิญญาณของแม่เขา เขาอาจมีพยัคฆ์ขาวนอกจากนี้ชะตากรรมของเขาอาจแตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง เขาคือพ่อของข้านี่คือพ่อของข้าที่อยู่ข้างหลังข้าโดยธรรมชาติแล้วใต้เฮ้าไม่ทราบเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์ที่ซับซ้อนของหัวอยู่เฮ้า ขณะที่เขาขึ้นไปบนท้องฟ้าเขาสัมผัสได้เพียงชั้นของพลังวิญญาณที่ดูเหมือนจะอยู่ที่นั่นแต่ดูเหมือนไม่มีในหัวอยู่เฮ้าการไหลเวียนของปราณในร่างกายของเขาก็อ่อนโยนมากเช่นกันภายใต้อุณหภูมิที่ต่ำเช่นนี้หัวอยู่เฮ้าก็หมดแรงน้อยกว่าเขาไม่น่าแปลกใจเลยที่เขาเป็นนักเรียนชั้นยอดและเป็นผู้ครอบครองธาตุน้ำแข็งขั้นสูง 4,500 เมตรผ่านไปไต้เฮาก็พบว่าเขามีพลังเล็กน้อยในตอนนี้เขากำลังแบกใครบางคนและต้องบินต่อไปในเวลาเดียวกันเขาต้องทนต่ออุณหภูมิต่ำและอากาศที่บางลง นอกจากนี้ยังมีการขาดองค์ประกอบที่ระดับความสูงดังกล่าวแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่วิญญาจารย์จะเติมเต็มตัวเอง แม้ว่าเทคนิคขวดนมวิญญาณจะก้าวหน้าแต่ก็ไม่ค่อยมีประโยชน์สำหรับราชทินานามพรหมยุทธ์ในระดับของเขาขวดนมวิญญาณที่ดีที่สุดมีเพียงระดับ7ปัจจุบันไม่มีขวดนมวิญญาณระดับ8ที่พัฒนาขึ้นสำหรับราชทินานามพรหมยุทธ์ให้ใช้ ความต้องการของพลังวิญญาณสำหรับขวดนมวิญญาณระดับ8นั้นสูงเกินไป ขณะนี้ไม่มีวัสดุใดที่สามารถรองรับข้อกำหนดเหล่านี้ได้ทำให้มีแต่ระดับ7เท่านั้นนอกจากนี้ราชทินานามพรหมยุทธ์สามารถฟื้นตัวได้เร็วกว่าโดยการดูดซับพลังงานต้นกำเนิดมากกว่าการใช้ขวดนมวิญญาณระดับ7ดังนั้น ราชทินานามพรหมยุทธ์ที่แท้จริงจึงไม่สามารถใช้ขวดนมวิญญาณเพื่อเติมเต็มตัวเองได้ขวดนมวิญญาณไม่มีประโยชน์สำหรับพวกเขาตอนนี้พวกเขาอยู่ที่ 4,800 เมตรความเร็วในการบินของไต้เฮ่านั้นช้ามากแล้วที่ระดับความสูงเช่นนี้อันที่จริงมันสว่างกว่าบนพื้นมากดวงดาวก็พร่ามัวท่ามกลางอากาศที่บางเบาเช่นนี้จุดแสงดาวเต็มท้องฟ้าได้ตกลงบนไต้เฮ่าและหัวอยู่เฮ่า ไม่มีร่องรอยของสิ่งมีชีวิตใดๆรอบตัวพวกเขามีอุณหภูมิที่ต่ำเช่นนี้และท่ามกลางอากาศที่บางเบาเช่นนี้ไม่มีใครสามารถอยู่รอดได้ ระหว่าง 4,800 เมตรถึง 4,900 เมตรไต้เฮ่าใช้เวลา1นาทีในการบินขึ้นนอกจากนี้ความเร็วของเขายังคงช้าลง อยู่เฮ่า หัวอยู่เฮ่าได้ยินเสียงตะโกนข้างหลังเขา หลังจากนั้นเขารู้สึกว่าร่างกายของเขาเบาลงมือของไต้เฮ่าและพลังวิญญาณที่ระเบิดออกมาจากข้างหลังเขาหายไป หัวอยู่เฮ่าก้มศีรษะลงโดยไม่รู้ตัว และเห็นว่าพยัคฆ์ขาวไต้เฮ่าได้กลายเป็นพยัคฆ์ขาวตัวใหญ่ เขาได้ยกหัวอยู่เฮ่าขึ้นและปล่อยให้หัวอยู่เฮ่านั่งบนเขา นี่คือขณะที่เขานั่งบนหลังพยัคฆ์ขาวตัวใหญ่ไต้เฮ่าก็บินขึ้นเร็วและเร็วขึ้นในเวลาเพียงไม่กี่ลมหายใจ เขาก็พุ่งทะยานเกิน 5,000 เมตรและพุ่งยิ่งขึ้นไปอีก วิญญาณยุทธการต่อสู้กายแท้พยัคฆ์ขาวการเปลี่ยนแปลงกายวชิระของพยัคฆ์ขาวและการเปลี่ยนแปลงร่างเทพปีศาจของพยัคฆ์ขาวถูกปลดปล่อยออกมาตอนนี้พยัคฆ์ขาวไต้เฮ่าได้เพิ่มการฝึกฝนของเขาจนถึงสถานะที่แข็งแกร่งที่สุดเพื่อส่งหัวอยู่เฮ่าขึ้นไปในอากาศ คนอื่นได้รับความเสี่ยงอย่างมากแล้วเขาจะไม่ให้ทั้งหมดของเขาได้อย่างไร แต่ทว่าไต้เฮ่าไม่รู้ว่าหัวอยู่เฮ่า ขัดแย้งกันมากในตอนนี้ เมื่อเขายังเด็กหัวอยู่เฮ่าอาศัยอยู่ในคฤหาสน์ของพยัคฆ์ขาวไต้เฮ่ากับแม่และคนใช้ของเขา คนใช้ของพยัคฆ์ขาวไต้เฮ่ายังมีลูกอีกด้วยและเขาจะคอยดูแลพวกเขาการอุ้มของพ่อดูมีความสุขอยู่เสมอ เมื่อสิ่งนั้นเกิดขึ้นเขามักจะถามแม่ของเขาเสมอว่าพ่อของเขาอยู่ที่ไหนเมื่อไหร่ที่พ่อจะมาอุ้มลูกได้เหมือนกับพ่อของคนอื่น ทุกครั้งที่แม่ของเขาได้ฟังเธอมักจะบอกเขาว่ามันจะเกิดขึ้นในอนาคตและพ่อของเขายุ่งมาก เขารอมา20 ปีแล้วอย่างนั้นเหรอ มาอยู่เฮ้า ไม่ได้คาดหวังว่าพ่อของเขาจะมีโอกาสมาอุ้มของเขาในชีวิตนี้และเขารู้สึกว่ามันอบอุ่นมากเขากำลังจะสติแตกแล้วไม่ว่าเขาจะเกลียดไต้เฮ่ามากแค่ไหนแต่ตอนนี้เขาเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่าเขาคิดถูกที่ช่วยไต้เฮ่าถึง2 ครั้ง ท้องฟ้ายามค่ำคืนที่เงียบสงบนั้นหนาวมากแต่ทว่ามีเพียงความอบอุ่นที่มาจากขนของพยัคฆ์ขาวไต้เฮา ซึ่งเป็นพ่อของเขา ในที่สุดพ่อก็อุ้มข้าความรักของแม่นั้นไร้ขอบเขตความรักของพ่อเป็นอย่างไร ความรักของพ่อนั้นลึกซึ้งเสมอ บางทีพ่ออาจไม่เก่งในการแสดงออกแต่ก็ไม่ต้องสงสัยเลยว่าความรักของพ่อเปรียบได้กับความรักของแม่พ่อคนหนึ่งต้องดิ้นรนออกไปข้างนอกเพื่อเลี้ยงดูครอบครัวของเขาบางทีเขาอาจจะไม่ค่อยได้ใส่ใจ แต่จะมีครอบครัวที่อบอุ่นได้อย่างไร โดยไม่มีพ่อคอยเลี้ยงดูหัวอยู่เฮากำลังขี่พยัคฆ์ขาวไต้เฮาและในที่สุดก็สามารถไปถึงระดับความสูง 5,000 เมตรได้ เขามองดูเครื่องมือวิญญาณที่วัดระดับความสูงในขณะที่เขาสัมผัสได้ถึงพลังวิญญาณที่เพิ่มขึ้นของพยัคฆ์ขาวไต้เฮาที่เต็มไปด้วยความรู้สึกที่ซับซ้อน นี่คือแผ่นหลังของพ่อของเขากว้างและแข็งแรงทำให้เขารู้สึกปลอดภัยไต้เฮาที่แปลงร่างเป็นพยัคฆ์ขาวยังคงบินขึ้นอย่างรวดเร็วในเวลาเพียงไม่กี่วินาทีเขาก็ปีนขึ้นไปได้อีกหลายร้อยเมตรท้องฟ้ายามค่ำคืนเริ่มเงียบลงตอนนี้แสงที่มาจากด้านล่างก็ไม่ชัดเจนเช่นกันทุกสิ่งรอบตัวกลายเป็นสีดำสนิทและเย็นชาแต่ถ้าว่าหัวอยู่เฮาไม่ได้หวาดกลัวเลยเขาไม่รู้ว่าทำไมอาจเป็นเพราะไต้เฮาหรือด้วยเหตุผลอื่น
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ